สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องอะไรก็ได้ วันนี้ก็จะเล่นเกมกองเรือพิฆาตจะนำเสนอสูตรการเล่นนะครับผม ตอนแรกนะครับ เขาก็จะให้เราจัดกองทัพเรือครับผม ซึ่งกองเรือก็จะมีเลเวล5 1ลำเลเวล4 1ลำเลเวล3 2ลำและเลเวล2 1ลำรวมเป็น5ลำครับ จะผลัดกันยิงตอร์ปิโดฝ่ายละครั้ง ถ้ายิงโดนก็ยิงต่อเลยครับผม ซึ่งเราจะเห็นกองเรือของเรา แต่เราจะไม่เห็นกองเรือของเขานะครับผม ก็เริ่ม วิธีการเล่นนะครับ ก็ สูตรก็ เราควรจะหาจากมากไปหาน้อยคือหากองเรือเลเวล5นะครับผมเรือเลเวล5นะเพราะว่ามันมี5ช่อง โอกาสที่เราจะหาเจอมันหาเจอได้เร็วกว่าครับผม เวลายิงก็ ยิงให้มันโดนตรงกลางครับเพราะว่าตรง5ตรงกลางก็คือ3นั่นเองครับถอยกลับมาก็นะเจอแล้ว1ตรงนี้มันน่าจะเป็น3ถ้าไม่ใช่3ก็เป็น4เลเวล4นะครับกองเรือเลเวล3เลเวล4โอเคพลาดไปตรงนี้แสดงว่า อาจจะเป็นเลเวล4กับเลเวล5นะครับ ตาผมยิง เรียบร้อยหาเจอแล้ว1ครับเวลายิงก็ยิงกลางๆนะครับ หา เรือเลเวล5ครับยิงกลางๆครับเห็นไหม นี่ครับยิงโดนไปแล้วโอ้โห โอเคครับ ก็หาเลเวล5นะครับผม เขายังยิงไม่โดนเราแต่เรายิงโดนเขาแล้ว แสดงว่าช่องข้างบนนี้ไม่มีเลเวล5แน่นอนก็อาจจะมี2กับ3นั่นเองแต่เราหา5ก่อนนะครับ นั่นตอร์ปิโดถ้ายิงตอร์ปิโดเมื่อกี้ไป มันเป็นเรดาร์นะครับมันจะจับซ้ายขวาให้ครับผมน่าสัญญาณตรงกลางแน่นอนครับ <laughs> ตรงกลางแน่นอน เรียบร้อย1ไอ้นี้น่าจะเป็น3นะครับผมคิดว่า3จริงด้วยนะครับ เราหาเจอแล้ว แสดงว่าด้านบนสุดไม่มี เรือรบเลเวล5แน่นอนครับผม ก็ เหลือแค่ข้างล่างครับเวลาเรายิงก็เราก็ยิงกลางๆนะครับยิงกลางๆ มันจะหาได้เร็วกว่าครับ เขายังยิงไม่โดนเราที แสดงว่าเลเวล5นะครับมันต้องอยู่ด้านล่างแน่นอนครับมันต้องอยู่แนวนอน เพราะว่าเราได้ยิงแนวตั้งไปหมดแล้วแต่ดักกลางๆไปหมดแล้วเราโดนยิงบ้างแล้วครับตอนนี้ โอเคเขา นี่นะครับเรียบร้อยอันนี้คือกองเรือ เลเวล5แน่นอนครับมี5ช่องครับโดนแน่ๆไหนลองยิงตรงนั้นดิ อ๋อแสดงว่า ซ้ายกับขวาหัวเนี่ยอาจจะอยู่ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับถ้ายิงโดนหัวก็มันจะจบทีเดียวเลยครับ โอเคแสดงว่า ด้านขวาเป็นหัวนั่นตอนนี้ก็เหลือแค่ เรือเลเวล2แล้วนะครับผม ตรงนั้นโอเคไม่มี อ่ะเขายิงโดนเราบ้างแล้ว แต่ว่าไม่แล้ว ยิงทีเดียวครับ หาให้เจอครับ โอเคแสดงว่า แถวบนคงไม่มีนะครับผมแถวบนช่องนั้นคงไม่มีแล้ว เรียบร้อย <laughs> โดนเต็มๆเลย สำหรับใครชอบที่นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ